สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิง monrada ศาสนอ เลขที่ ยี่สิบเจ็ด ค่ะ วันนี้จะมาเล่าเรื่อง หมูคริสต์มาสนั่นเองค่ะ หมูคริสต์มาสเป็นนวนิยายแปลโดย คุณพลอยโจนส์ ถูกพิมพ์โดยสำนักพิมพ์ Green Light Pretty House ค่ะ มีจำนวนหน้าทั้งหมด สองร้อยยี่สิบห้า หน้า ราคา สี่ร้อยเก้าสิบ บาท หนังสือเล่มนี้มีเนื้อเรื่องเกี่ยวกับการผจญภัยของแจ็คและหมูคริสต์มาส ตุ๊กตาหมูของเขาในการตามหาครูหมู ตุ๊กตาหมูที่เขารักมากตั้งแต่ยังเด็กค่ะ ครูหมูได้หายตัวไปจากการที่ฮอลลี่ได้โยนเขาออกไปจากนอกหน้าต่าง ในขณะที่คุณตากำลังขับรถ เพราะว่าทั้งสองคนมีปากเสียงกันอย่างรุนแรงกับแจ็คค่ะ ในวันคริสต์มาสอีฟ แจ็คได้สูญเสียครูหมูไปนั่นเองค่ะ แจ็คเสียใจมาก แต่ฮอลลี่ที่ร้องไห้เนื่องจากทำตุ๊กตาของแจ็คพังได้ซื้อตุ๊กตาครูหมูตัวใหม่ที่ตั้งชื่อให้ว่าหมูคริสต์มาสมาชดเชยให้กับแจ็คค่ะ แต่แจ็คก็ยังไม่พอใจอยู่ดี แต่หมูคริสต์มาสก็ได้มีแผนการใจกล้าในการช่วยเขาในการช่วยเขาค่ะ โดยการพาแจ็คไปยังดินแดนของหาย ซึ่งดินแดนของหายนี้เป็นดินแดนที่ปกครองโดยเจ้าหายค่ะ เจ้าหายเป็นสิ่งมีชีวิตที่น่ากลัวมาก เนื่องจากจะดูดกลืนพวกของเล่นที่ไม่ทำตามกฎค่ะ ซึ่งจะทำให้ของเล่นเหล่านั้นไม่มีความรู้สึกอีกเลยค่ะ แล้วแจ็คจะสามารถรอดไปได้หรือไม่อย่างไร เนื่องจากแจ็คเป็นเด็กผู้ชายคนหนึ่ง และกฎของที่นี่ก็คือ ห้ามเด็กผู้ชาย เด็กผู้หญิง หรือมนุษย์เข้ามาในเขตแดนนี้เด็ดขาดค่ะ แต่หมูคริสต์มาสก็ยังฝ่าฝืนกฎและพาแจ็คเข้ามาเพื่อตามหาครูหมูค่ะ ในที่สุดครูหมูกับแจ็คก็ได้พบกันค่ะ แต่เสียดายเนื่องจากว่าหมูคริสต์มาสไม่มีอภิสิทธิ์ในการที่จะเข้าไปในเกาะที่หมูคริสในเกาะที่หมูคริสต์มาสตัวเก่า เช่นครูหมูอยู่ค่ะ เพราะว่าเจ้าหายต้องการตัวหมูคริสต์มาสเพื่อแลกเปลี่ยนกับการนำครูหมูของแจ็คกลับโลกมนุษย์ค่ะ แต่สุดท้ายแจ็คและครูหมูก็ได้ช่วยหมูคริสต์มาสนั่นเองค่ะ และนอกจากนั้นแจ็คก็ยังมอบความหวังให้กับของเล่นทุกๆชิ้นที่ถูกเจ้าของทิ้งไว้ ให้กลับไปยังโลกเดิมที่เจ้าของอยู่ได้ค่ะ ลักษณะเด่นของแจ็คและหมูคริสต์มาสเลยนะคะ แจ็คจะเป็นเด็กผู้ชายตัวเล็กตาโต อายุไม่เกิน สิบสาม ปีค่ะ มีลักษณะหัวรั้น ใจดีและก็มีเมตตาค่ะ ส่วนหมูคริสต์มาส ตุ๊กตาหมูตัวอ้วนกลม มีลักษณะคล้ายครูหมู แต่ดวงตาจะเป็นเม็ดสีดำเปล่งประกายค่ะ มีลักษณะกล้าหาญอดทน ซื่อสัตย์และใจดีค่ะ และข้อคิดที่ดิฉันได้รับจากเรื่องนี้คือ หนึ่ง กตัญญูกตเวทีค่ะ แจ็คกตัญญูกตเวทีต่อครูหมู ผู้ที่ช่วยเขาค่ะ เว้จากครูหมูเป็นเพื่อนที่เขาสนิทมาตั้งแต่ยังเด็ก เป็นเพื่อนตุ๊กตาตัวเดียวที่ช่วยเขาทุกอย่าง แจ็คกตัญญูครูหมูด้วยการไปตามหาครูหมูแม้ว่าจะหายไปไหนค่ะ เราสามารถปรับใช้ได้โดยกตัญญูกตเวที คุณพ่อคุณแม่ หรืออาจารย์ ผู้ที่ใกล้ชิดและมีพระคุณทุกท่านต่อเราค่ะ สอง กล้าหาญ แจ็คมีความกล้าหาญที่จะต่อสู้กับเจ้าหายเพื่อปกป้องคนที่เขารักค่ะ เราสามารถปรับใช้ได้โดย มีความกล้าหาญค่ะ โดยการไม่หวั่นกลัวต่อสิ่งใดที่ทำให้คนรัก คนที่เรารัก มีความหวาดกลัว เพราะว่าความกล้าหาญจะเป็นแบบอย่างให้กับคนที่เรารัก สามารถเป็นตัวอย่างแนวทางให้กับคนที่เรารักได้ คนที่เรารักจะได้ตามกล้าหาญตามเราไปด้วยค่ะ สาม ไม่ควรทำร้ายจิตใจผู้อื่น อย่างเช่นฮอลลี่ ที่โยนคอมอออกไปจากนอกหน้าต่าง ทำให้แจ็คเสียใจมากค่ะ และแน่นอนว่าเราไม่ชอบอะไรก็ต้องไม่ชอบอย่างนั้น เราสามารถปรับใช้ได้โดย ถ้าเมื่อไหร่ที่เรามีปากเสียงกับเพื่อน เราจะไม่ทำร้ายจิตใจเพื่อนค่ะ แต่เราจะพูดและคุยกับเพื่อนดีๆค่ะ ซึ่งทำให้ดิฉันรู้สึกประทับใจในเรื่องนี้ดังนี้ค่ะ ดิฉันรู้สึกประทับใจในเรื่องหมูคริสต์มาส เนื่องจากเนื้อหามีความตื่นเต้นเร้าใจ มีความมีความสนุก และมีข้อคิดต่างๆมากมายค่ะ และข้อสิ่งสุดท้ายนะคะ ตัวละครที่ดิฉันชอบและไม่ชอบ ตัวละครที่ดิฉันชอบนั่นก็คือหมูคริสต์มาสค่ะ เขามีความกล้าหาญและมีความที่ที่จะเห็นอกเห็นใจผู้อื่น พยายามช่วยแจ็คในการตามหาหมูในการตามหาหมูคริสต์มาสตัวเก่าอย่างเช่นคอมอนั่นเองค่ะ ตัวละครที่ฉันไม่ชอบนั่นเลยนั่นเองนะคะ เจ้าหายค่ะ เจ้าหายเป็นสิ่งมีชีวิตที่ชอบดูดกลืนของเล่นชิ้นอื่นค่ะ และมีความโลภมากมากเลยค่ะ ทำให้ดิฉันไม่ชอบตัวละครตัวนี้เลยค่ะ และจากเรื่องนี้นะคะ ดิฉันก็ได้รู้สึกภูมิใจมากๆเลยค่ะที่ได้มาอ่านเรื่องนี้ และก็หวังว่าการนำงานนำเสนอชิ้นนี้ ถึงจะไม่ได้ดีมาก แต่ดิฉันจะพยายามยิ่งขึ้นขึ้นไปค่ะ ขอบคุณค่ะ